สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาเซ็นสัญญาเด้มื้อนี้นะครับ <laughs> คุณพ่อทองทวีนะครับ อยู่อำเภอ เมืองนะครับตำบลลำปาวอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มนะครับ อันที่จริงรถคุณพ่อเพิ่นเซลกาส่งไปแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วล่ะนะครับ ส่งไปแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้ว เดือนกรกฎานะครับ คุณพ่อครับ เอาขับเคลื่อนสี่ล้อขึ้นเนี่ย เข้าแล้วบ่ ขับเคลื่อนสี่ล้อ เข้าแล้วบ่ครับขับเคลื่อนสี่ล้อ <laughs> เป็นสองล้อได้บ้างกัน คุณพ่อเพิ่นเอาแทรกเตอร์ แอล ซี ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตีเทิร์นกับเซลกานะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ครับเพราะว่ามาบ่ทันเพิ่นมาส่งมื้อนั้นเซลกาไปส่งอีกคันหนึ่งนะครับ โอ้เรามาตรฐานของเราแฮง พูน รอฟรีลุยๆไปเลย โอ้ฝีมือฝีมือครับ อ้ายเราเสียวกันเด้นี่ <laughs> อ่าเซลกาตีเทิร์นเนี่ยคุณพ่อเพิ่นอยู่สองแสนสี่นะครับ สองแสนสี่หมื่นมันก็ตกดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์พอดี คุณพ่อเพิ่นเป็นลูกค้าเกรด A พัดนะครับลดดอกเบี้ยสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบ่เอางวดย่อยนะครับก็เลยเหลืออยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แปดปีตกปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท อันนี้มือรับรถพ่อเพิ่นบ่ได้ใช้เงินเลยนะครับ ก็คือฟรีทะเบียนพรบก็ฟรี ครับอ่ามันคือแห้งแถสีใหม่เห็นว่า <laughs> ป้าเดชมาส่งไว้แล้วก็หนีเมื่อซ้ำนะครับ <laughs> มื้อนี้เซลกาก็เลยถือโอกาสมา เซ็นสัญญานะครับ คุณพ่อเพิ่น อยู่ติดเขื่อนลำปาวนี่แหละครับ มาตรฐานแห้ง ของคุณพ่อเพิ่นน่ะยังได้โปรราคาโรตารี่ตัวเก่านะครับตัวนี้ราคาโรตารี่ปรับขึ้นมาอีกหกร้อยบาทนะครับ ปรับขึ้นมาอีกหกร้อยบาท <laughs> L รุ่น L นะครับ หนึ่งหกห้า E ของสามสองสี่สิบก็ขึ้นหกร้อยจากห้าหมื่นเจ็ดก็เป็นห้าหมื่นเจ็ดหกร้อยนะครับ ตัวห้าสิบ ห้าสิบแรงนะครับหนึ่งแปดสาม F ก็ขึ้นหกร้อย อ่ามีขึ้นแพงกว่าหมู่เนี่ยก็สิมีตัว อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี กับ จี เอ นะครับ ตัวนั้นขึ้น สองพัน มาตรฐาน <laughs> นะครับ โอ้ฟังเสียงเนาะ โปรเดือนนี้แถมทองนะครับซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทได้คือเก่า นะครับ ก็เริ่มใส่งวดก็คือมกราปีหกเจ็ดนั่นแหละนะครับ ซื้อไปอย่าเพิ่งใส่ ไปแล้วเรา <laughs> <laughs> โอ้แน่นอนของเราเลย ครับ คันเก่าแล้วเป็น แอล ซี ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ครับประเทศหน้าปังน้ำเดียทางนี้ ตัวนี้เป็นตัวสี เมทัลลิก นะครับสีพิเศษ สี่สิบแรง น่าจะเบิดแล้วนะครับเหลืออยู่สองคันบ่ ครับที่เขาผลิตมาพันคัน อ่าต้องรอเบิ่งว่า มีรถเขามาอีกบ่หรือว่า ลูกค้าที่บ่ผ่านไฟแนนซ์นะครับที่จองไว้นะครับ ห้าสิบแรงเหลืออยู่นะครับถ้าลูกค้าสนใจห้าสิบแรงสิเขามาวันที่ยี่สิบในสองคันนะครับ ตัวสีเมทัลลิกเด้ ครับ พวนโอ้เราฝีมือของเราได้นี่ <laughs> หกสิบกว่าปีได้ครับนี่ แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นยังร่างกายแข็งแรงก็เลยสามารถ เซาซื้อได้ต่อ <laughs> ครับลิสซิ่งบ่ได้เข้าตรวจนะครับลูกค้าเกรด A พัด A กับ A พัดก็ บ่เข้าตรวจนะครับเท่าที่เห็นมานะครับ ดาวหลายน้ำเนี่ยล่ะ นะครับ ตัว ตัวไปลุยๆเลย ครับประมาณนี้นะครับเอ้า พ่อหอมปากหอมคอนะครับ จังพอกันไหมนะครับวันที่สิบนะพี่ธีรพงศ์นะครับอยู่อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สิบเจ็ด อ่าพี่สงกรานต์นะครับอยู่อำเภอน้ำขุ่นบ้านโคกสะอาดตำบลโคกสะอาดนะครับ อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาทานกันครับของแถมจัดให้ซองรถพ่วงเนี่ยพันนี่ไทยลึกยังแกนโลกันได้ครับเนี่ย เอา นะครับ แรงดีสีไม่ตกนะครับ <laughs> จังพอกันไม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆนะครับ ต่อๆไปนะครับเอาขอบคุณครับสวัสดีครับ